สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆที่อิ่มอร่อยแล้วก็สบายท้องนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมากับเมนูสลัดปูอัดไข่คั่วกันค่ะ สลัดปูอัดไข่คั่วนะคะ จะเป็นสลัดที่มีทั้งปูอัดแล้วก็ไข่ที่เราจะนำไปคั่วกับเนยนะคะ เพราะฉะนั้นสลัดตัวนี้จะหอมมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะต้องประกอบไปด้วยปูอัดค่ะ ผักค่ะเราใช้เป็นผักสามสีนะคะ ที่เหลือจากคลิปที่แล้วเลย หอมแดงค่ะ ไข่ไก่ แล้วก็มายองเนสค่ะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนอะไรเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยทำมากทำน้อยแค่ไหน แล้วก็ชอบรสแบบไหนนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาหั่นเครื่องเอาไว้ก่อน อันนี้เป็นปูอัดที่เราจะหั่นสองแบบนะคะ แบบแรกเนี่ยเราจะหั่นแฉลบเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไว้แต่งหน้าจานนะคะ แต่งจานให้มันดูน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนอีกแบบนึงเนี่ยเราจะหั่นเขาเป็น เป็นท่อนเป็นท่อนขนาดพอดีคำอะนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะใส่ลงไปคลุกกับตัวสลัดของเราเลยนะคะ อันนี้ก็จะหั่นเป็นท่อนประมาณนี้ค่ะ บางคนจะฉีกเป็นเส้นๆก็ได้นะ จริงๆก็เอาตามสะดวกได้เลย อยากได้หน้าตาของสลัดแบบไหนก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหอมแดงค่ะ วันนี้เราใช้เป็นหอมแขกนะ ตัวผักในสลัดเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ จะเป็นบางคนอาจจะใส่เป็นหอมใหญ่ก็ได้ จะใส่เป็นผักสลัดก็ได้นะคะ พวกผักคอสอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่ได้เลยนะ อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับคนรับประทานนะคะ เราแค่มา แจกไอเดียเล็กๆน้อยๆ เผื่อว่าใครอยากจะทำตามค่ะ หอมแขกเนี่ยเราก็ซอยเขาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเตรียมไข่เอาไว้คั่วกันค่ะ ในตัวไข่คั่วของเราเนี่ยเราจะเติมวิปครีมลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อให้ไข่ของเราเนี่ยมีความนัวมากยิ่งขึ้น แต่ว่าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราจะตีไข่เตรียมเอาไว้ค่ะ ตีแค่เขาพอแตกแล้วก็พอเข้ากันน่ะนะคะ ไม่จำเป็นต้องตีให้ขึ้นฟู เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นไข่คั่วนะคะ ไม่ใช่ไข่เจียว เมื่อเราตีจนเขาเข้ากันดีแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ เราจะไปเตรียมตั้งกระทะกันเลย กระทะเนี่ยวันนี้เราจะใช้เป็นไฟปานกลางนะคะ แล้วก็เราจะใช้เนยแทนน้ำมันค่ะ เพราะว่าเราอยากให้ผักของเราเนี่ยมีกลิ่นหอม แล้วก็ตัวไข่คั่วมีกลิ่นหอมเนยนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าใครเฮลตี้มากๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นพวกน้ำมันมะกอกก็ได้ หรือว่าน้ำมัน น้ำมันธรรมดาก็ได้นะคะ เทเนยลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ผัดค่ะ ผัดให้เนยเนี่ยเขาพอจะเริ่มละลายนะคะ พอเนยเริ่มละลายดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ผักสามสีลงไปค่ะ ผักสามสีก็จะมีพวกข้าวโพดนะคะ แครอท แล้วก็ถั่วลันเตาค่ะ อันนี้เนี่ยเราซื้อมาจากในแมคโครนะ คลิปที่แล้วเราเอามาทำเป็นข้าวผัดผักสามสีนะ มันเหลือเพราะว่ามันเยอะมาก เราก็เลยจะเอามาทำเป็นสลัดในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครไม่ชอบการผัดให้มันมีน้ำมันเนี่ย เพื่อนๆก็แค่เอาผักเนี้ยนะคะ ไปลวกในน้ำร้อนก็ได้นะ อันนี้มันสามารถทำได้หลากหลายทางเลยนะ ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยแหละ อย่างเราเนี่ยเราชอบกลิ่นของเนยอะไรเงี้ย เราก็เลยจะเอามาผัด มันก็จะดูไม่ได้เฮลตี้มากนะคะ ผัดเนยกับผักจนกว่าแบบน้ำที่มันออกมาจากผักเนี่ยจะแห้งๆไปนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็เอาผักสามสีไปพักไว้ก่อน ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาคั่วไข่กันค่ะ ก็เทไข่ลงไปในกระทะได้เลย เป็นไข่คั่วธรรมดานะคะ ก็แค่เอาตะหลิวเนี่ยมายีๆให้ไข่เขาแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะเพื่อนๆไอตัวไข่เนี่ย ใครจะไม่กินไข่คั่วก็ได้นะ จะเปลี่ยนเป็นไข่ต้มก็ได้ ไข่ดาวก็ได้นะ แล้วแต่เลย เราก็จะคั่วให้เขาสุกประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เตรียมไปทำตัวสลัดกันเลยค่ะ เราจะใช้ชามผสมใบใหญ่ๆหน่อยนะคะ เวลาคลุกเคล้าเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นออกนอกจาน นอกชาม นอกถ้วยนะคะ เราก็จะเทผักสามสีที่เราผัดเนยเอาไว้ลงไปนะคะ ตามด้วยปูอัดที่เราหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะ แล้วก็หอมแขก แล้วก็ไข่คั่วที่เราคั่วเอาไว้นะคะใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่มายองเนสลงไปเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนหรือว่าไม้พายเนี่ยนะคะ คนให้ส่วนผสมของตัวครีมเนี่ยเข้ากันดีกับพวกผักต่างๆนะคะ สำหรับตัวมายองเนสเนี่ยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยได้เลยนะ แล้วก็พอเพื่อนๆคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถชิมรสชาติได้ว่ารสชาติเนี่ยมันถูกใจหรือยังนะคะ ถ้าหากว่ารสมันอ่อนเกินไป เพื่อนๆก็สามารถปรุงรสชาติเพิ่มได้นะ บางคนเขาก็อาจจะใส่เกลือใส่พริกไทยหรือว่าใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มนะคะ แต่น้ำตาลเนี่ยจริงๆไม่แนะนำเลยนะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบรสแบบไหนอะนะ ก็พอเราคลุกเคล้าแล้วชิมรสชาติแล้วว่ามันถูกใจปรุงให้ถูกใจได้เลยแล้วเราก็สามารถนำเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ การเสิร์ฟเพื่อนๆจะเสิร์ฟแบบไหนก็ได้นะ อย่างวันนี้เราก็ทำเป็น เอ่อ เป็น จานเล็กๆนะคะ เพื่อที่ว่า สลัดอะเนาะเอาไว้ รับประทานไม่ได้รับประทานเยอะขนาดจะเอาอิ่มขนาดนั้นน่ะนะคะ ก็เป็นจานพอดีพอดีดูน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็แต่งด้านบนด้วยปูอัดที่เราหั่นแฉลบหั่นเฉียงเอาไว้นะคะ แล้วก็โรยออริกาโน่นิดหน่อยเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับจานนะคะ ก็เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับสลัดปูอัดของเราในวันนี้นะคะ ทำง่ายนะเพื่อนๆ แล้วก็รสชาติอร่อย เพราะว่าสำหรับใครที่ชอบปูอัดก็จะต้องรู้เนาะว่ากลิ่นของปูอัดแล้วก็รสของปูอัดเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ มันจะช่วยทำให้สลัดของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใครที่ไม่ชอบรับประทานผัก ก็จะทำให้รับประทานได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับเมนูนี้ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วยนะ เวลาที่เราลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ